สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-Net นะครับ คลิปนี้มีอะไรดีๆมานำเสนอ มาดูกันเลยครับ โปรโมชั่นต่างๆ ที่ช่อง Hug-Net นำเสนอ มีวันหมดอายุนะครับ และอาจจะไม่สามารถสมัครได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับ Hug-Net เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับทางค่ายมือถืออีกทีนึงนะครับ
Hug-Net
คลิปนี้นะครับ เรามาอัปเดต วิธีการยกเลิกโปรเน็ตแบบต่ออายุอัตโนมัติของเครือข่าย true move H กันครับ วิธีการในคลิปนี้นะครับ สามารถยกเลิกโปรเน็ตแบบต่ออายุอัตโนมัติ ทั้งแบบรายวัน รายสัปดาห์ และรายเดือนเลยนะครับ วิธีการแรกนะครับ วิธีการนี้จะเป็นการยกเลิกเป็นบางแพ็กเกจนะครับ กดดอกจัน 901 ดอกจัน รหัส USSD ที่เรากดสมัครนะครับ กดสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก วิธีการนี้จะใช้ในกรณีที่เราจำรหัสกดสมัครเดิมได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น กดดอกจัน 901 ดอกจัน 9979 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก รหัสตัวนี้จะเป็นรหัสของโปรเน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดความเร็ว 10 เมกนะครับ วิธีการที่ 2 นะครับ รหัสตัวนี้จะเป็นการยกเลิกโปรเน็ตแบบต่ออายุอัตโนมัติ ทั้งหมดที่เราสมัครไว้นะครับ กดดอกจัน 901 ดอกจัน 0 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ รหัสตัวนี้นะครับ จะเป็นการยกเลิกการตามต่ออายุโปรแบบอัตโนมัติ ทุกโปรที่เราสมัครไว้เลยนะครับ ใช้ในกรณีที่เราจำรหัสสมัครเดิมไม่ได้นะครับ กดดอกจัน 901 ดอกจัน 0 สี่เหลี่ยม รหัสนี้ยกเลิกโปรแบบต่ออายุอัตโนมัติ ทุกโปรที่เราสมัครเลยครับ วิธีการที่ 3 นะครับ โทร 1242 True Move Call Center นะครับ ติดต่อทางพนักงานให้ยกเลิกให้เราโดยตรงครับสำหรับวิธีการติดต่อ Call Center นะครับ อาจจะดูเป็นวิธีการที่เก่าและโบราณไปหน่อยนะครับ แต่วิธีการนี้ก็ชัวร์และได้ผลนะครับ นอกจาก 3 วิธีการที่พูดถึงแล้วนะครับ ยังมีอีกหนึ่งวิธีก็คือ การกดดอกจัน 190 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก วิธีการนี้ก็จะเป็นการยกเลิกโปรแบบต่ออายุอัตโนมัติทั้งหมดที่เราสมัครครับ แต่ว่าการกดดอกจัน 190 สี่เหลี่ยม จากประสบการณ์ที่ผ่านมา จะไม่สามารถใช้ได้ในกรณีที่เราปล่อยให้โปรตัวนั้นหมดอายุและเติมเงินไม่ทันนะครับ แนะนำให้ใช้วิธีการกดดอกจัน 901 ดอกจัน 0 สี่เหลี่ยม จะชัวร์กว่าครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่อง Hug-Net นะครับ เข้าไปดูที่หน้าช่อง Hug-Net กดวิดีโอครับ คลิปวิดีโอต่างๆ จะอัปเดตอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนสุดจะเป็นคลิปที่อัพล่าสุด และเป็นข้อมูลปัจจุบันที่สุดนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นมือถือมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ติดตามทริค เทคนิคดีๆ โปรโมชั่นแจ่มๆ ได้ที่ช่อง Hug-Net นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ